ถ้ามีบุคคลใดสงสัย ตั้งแต่การสร้าง ตั้งแต่การวาง ก็จะมีเรื่องเล่าต่อ เพื่อทำความสงสัยให้สิ้นความสงสัยไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็จะได้มี มรดกอันล้ำค่า ที่จะอยู่กับประเทศไทยนี้ตลอดไป เพราะครั้งหนึ่งเนี่ย คนไทยสมัยโบราณเนี่ยหรือว่า ในอาณาจักรเสียมก๊กเนี่ย เคยภาคภูมิใจมาแล้วว่า ได้มีมหานครที่ยิ่งใหญ่ และได้มีพระเจ้าแผ่นดิน ที่มีนามว่าชัยวรมันที่ 7ในครั้งนั้นเนี่ย ไม่ว่าไกลแสนไกลสักเพียงใด ต่างก็ไม่นิ่งดูดาย หอบลูกจูงหลาน เดินทางไปเมืองพระนคร ไปเพื่อต้องการอยากจะไปดู อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ และเป็นที่กล่าวขานว่าที่สุดของที่สุด ก็คือเมืองพระนคร ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย ในสายตาของแต่ละผู้คน มักจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความภาคภูมิใจ และมีความเสน่หา พอที่จะบอกต่อกันไปว่า แผ่นดินของเรานี้ ไม่ย่อหย่อน ไปกว่าพีระมิด ไปกว่ามายา ไปกว่าถ้ำอจันตาเอโลรา และไปกว่าศาสนาพราหมณ์ มันยังความปิติและปลาบปลื้มใจ ทำให้อาณาจักรเสียมก๊ก ในครั้งนั้นเนี่ย มีความภาคภูมิใจที่สุด แต่แล้ววันหนึ่ง แผ่นดินที่เคยยิ่งใหญ่ และได้ครองจิตใจของอาณาจักรเสียมก๊กเนี่ยมานาน ผลสรุป เราเป็นเพียงแค่ผู้มองดู ความยิ่งใหญ่ เหมือนกับคล้ายๆว่า เราเป็นบุคคลผู้ไม่เคยมีบุญวาสนา หรือว่าไม่ได้ครองมาก่อนเลย มันยังความเสียใจ ให้กับคนในอาณาจักรเสียมก๊กเนี่ยมาโดยตลอด ซึ่งอาณาจักรนี้เนี่ยมีประชากรมาก ผู้คนนั้นเนี่ย นับจำนวนไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่ แต่ละบุคคลเนี่ย ล้วนแล้วแต่อยู่ในประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวขานว่า มันเป็นดินแดนอันยิ่งใหญ่และเป็นดินแดนที่ ไม่ว่าจะเดินทางไปณที่ไหน ไปพบปะสังสรรค์กับใคร เราไม่น้อยหน้า และมีคนทั้งหลายเนี่ย ต่างก็ถามเราเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านเมืองของเธอนั้นเนี่ย มีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจริงๆหรือ ในครานั้นเนี่ย คนในเมืองเสียมก๊กนั้นเนี่ย ต่างก็พูด ออกมาอย่างภาคภูมิใจว่า ใช่แล้ว แผ่นดินของฉัน ได้ทำการก่อสร้างและก็เสร็จสมบูรณ์ด้วย ตอนนี้ ทั่วทุกสารทิศ ทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย เดินทางไป ไม่ขาดสาย ไปทำการสักการะบูชา สิ่งที่มันเป็นวัตถุที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมีเรื่องราว ทำให้คนทั้งหลายนั้นเนี่ย ต่างก็อดใจไม่ไหว ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย เราจะต้องเดินทาง ไปถึงจุด ที่คนทั้งหลายกล่าวขานนั้นให้ได้ ท่านผู้เจริญ สถานที่ในอดีต ที่เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่นี้ มหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ ท่านได้อธิบาย เอาไว้อย่างนี้ เมื่อถึงยุคพระเจ้าชัยวรมันที่7ยุคนั้น ผู้คนจะได้เห็น บุคคลที่จะไต่เต้าขึ้นไป ถึงจุดสูงสุดก็คือพระศรีอริยเมตไตร และบุคคลนั้นนี่เอง ที่มีชะตาชีวิต ได้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ และครั้งหนึ่ง ได้มาเกิด มีนามว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7และในช่วงชีวิตของท่านนั้น ท่านได้สร้างถาวรวัตถุ ที่คนทั้งหลายสร้างได้ยาก และโอกาสที่จะรวมคนเป็นล้านล้านคนเนี่ยมาอยู่จุดหมายอันเดียวกันเนี่ยมันก็ยาก ถ้าไม่ใช่ผู้มากในบารมีจริงๆแล้ว ฉะไหนเลย ฟ้าจะประทานให้ เปิดเส้นทางให้คนทั้งหลายโคจรมาอยู่จุดหมายอันเดียวกัน การก่อสร้างในครั้งนั้น ฟ้าดินต้องการอยากจะให้คนทั้งหลาย ได้มาสัมผัส ได้มารับรู้ว่า ผู้ที่นำพาการก่อสร้างในครั้งนั้นเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว ก็คือผู้ที่จะสำเร็จเป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตอันใกล้นี้นี่แหละ ถ้าพูดไปแล้ว พวกเราทั้งหลายอาจจะบอกว่ามันใช่หรือ ท่านผู้เจริญ การวาง หลักฐาน และสาระสำคัญนั้นเนี่ย มันยากเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดานั้นจะสร้างได้ และคงไม่มีบุญวาสนาที่จะมีมนุษย์บุคคลใดนั้นไปทานบารมีหรือเทียบบารมีของท่านได้ ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงราย ตั้งแต่กาญยันเพชรบุรี ตั้งแต่สกลนคร ในครั้งนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอโรคยาสาร ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ไม่ว่าจะเป็นปราสาท ที่สลักสลาวมาด้วยหินศิลาก่อตั้ง วางทั่วทุกสถานที่นั้น ล้วนแล้วแต่อำนวยความสะดวก บุคคลเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นบุคคลที่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องสร้างความเชื่อ เพื่อจะเดินทางเข้าไปสู่เมืองพระนคร คนในยุคนั้น ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรทำการค้าขายอะไร ล้วนแล้วแต่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นำข้าวปลาอาหาร ไปบริจาคเป็นธรรมทาน ตามสถานที่ต่างๆ ถ้าในปัจจุบันเขาก็เรียกว่าอโรคยาศาสตร์ ก็คือเป็นที่สะสมเสบียงสำหรับบุคคลผู้เดินทาง ไปยังเมืองพระนคร เพื่อต้องการอยากจะไปกราบสักการะบูชามหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ ต้องการอยากจะได้เห็น อยากจะได้สัมผัส อยากจะได้ฟังเสียง ตัวเป็นๆของพระศรีอริยเมตของชัยวรมันที่7หรือผู้ที่จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตอันไกลนี้ ในเมื่อการเวลา ได้ทำลายความเชื่อ ได้ทำลายหลักฐาน ทำให้อาณาจักรนั้นเนี่ย ถูกครอบงำ ไปด้วย การเวลาที่ ไม่มีเรื่องปฏิปต่อ มันดังแต่ก่อน แต่ถ้าจะจับใจความ แล้วใครจะไปรู้ว่า ภาษาของโบราณนั้นเขาอ่านกันว่าอย่างไร เราก็ไปด้นไปเดากัน ทำให้ ภาษานั้นผิดเพี้ยนไป จากมูลความจริง ล่วงมาแล้ว 1,000 ปี อาณาจักรศรีหานครแห่งนี้ อยู่ใน เมืองพิมาย และก็เป็นที่ที่ชัยวรมันที่7นั้น ท่านปารภ อยากจะให้ดินแดนแห่งนี้ เป็นที่รองรับ สมบัติมหาจักรพรรดิ เหมือนดังพระนคร ที่เคยเจริญรุ่งเรืองสุดๆเมื่อครา 1,000 ปีที่ล่วงมาแล้ว พอข่าวแพร่งพรายออกไป บรรดาผู้มีจิต รักใคร่ ในความเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ในการอยากเห็นสมบัติมหาจักรพรรดินั้นเนี่ย ต่างก็หลั่งไหล บริจาคจตุปัจจัย ข้าวของ เพื่อมาทำการก่อสร้าง มาบูชา แผ่นดินนี้ไม่ขาดสาย และขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าการก่อสร้างในครั้งนี้ เราจะเห็นเพียงแค่การเริ่มต้น แต่โอกาสจะสิ้นสุดในยุคของเรานี้คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการวางการก่อสร้างเมืองสีหนครแห่งนี้ จะกินเวลาไปอีก3 ชั่วอายุคน หรือประมาณ200 กว่าปี ตามที่ได้สวรรค์ได้ลิขิตเอาไว้ ดังที่กล่าวมาแล้ว